เชิงพาณิชย์ได้รับงบประมาณจากวช.สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรรายใหม่นะครับ ที่จะทำให้รู้จักวิธีการปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว แล้วก็การตลาดขององุ่นไชน์มัสแคทซึ่งเป็นองุ่นที่มีราคาสูงนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยช่อหนึ่งประมาณ 1,000 บาทนะครับต่อหนึ่งช่อหรือประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เป็นความต้องการของตลาดค่อนข้างมาก โดยเฉพาะตลาดที่เป็นตลาดชั้นนำของประเทศนะครับ โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้านะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในห้างตามเมืองใหญ่ต่างๆนะครับ อย่างจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็มีขายนะครับองุ่นไชน์มัสแคทช่อประมาณตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปครับผม
อาจารย์คะอย่างวันนี้ที่เรามาพาสื่อมาเยี่ยมชมโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับงานวิจัยที่ได้รับเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้เห็นอะไรที่เขาสร้าง ธุรกิจของเขาจากการที่เขาไม่ได้ทำธุรกิจแบบนี้ เป็นเจ้าของโรงงานเต้าเจี้ยวแล้วก็สามารถทำให้
กลับมาทำในด้านของการเกษตร แล้วก็สนใจเรื่องขององุ่นไชน์มัสแคทเนื่องจากว่าในส่วนขององุ่นไชน์มัสแคทเนี่ยนะครับมันเป็น สายพันธุ์ที่มีความต้องการของตลาดสูงนะครับ แล้วก็เป็นแรงจูงใจค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมของผู้บริโภคนะครับทำให้เขาสนใจแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนในส่วนของการที่จะเอาความรู้ต่างๆนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการผลิตองุ่นไชน์มัสแคทที่มีคุณภาพดีและมีมาตรฐานนะครับ เพราะปัจจุบัน
สภาพดินฟ้าอากาศของบ้านเรามันเหมาะที่จะปลูกองุ่นพันธุ์นี้มากน้อยแค่ไหนอาจารย์
ครับ ในเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับ เนื่องจากว่าองุ่นไชน์มัสแคทเนี่ยเป็นส่วนของเทคโนโลยีตอนนี้นะครับ เราทำได้ในคือใกล้เคียงญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็คือว่าเราทำไร้เมล็ดได้นะครับ การตัดแต่งเนี่ยเรามีการตัดแต่ง2ครั้งนะครับ ตัดแต่ง1ครั้งเนี่ยเราสามารถนับไป6เดือน เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ เราตัดแต่ง2ครั้งหมายความว่าเราเก็บเกี่ยว2ครั้งต่อปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่ตัดแต่งเนี่ยเราก็ตัดแต่งช่วงสิงหาคมนะครับ สิงหาคมเราก็จะตัดแล้วก็ตัดยาวนะครับ ตัดยาวก็จะมีตา 5-7 ตา M นะครับ แล้วก็สาร gibberellic acid ที่ 25 ppm นะครับ แล้วก็สาร CPPU นะครับที่ 5 ppm นะครับ ก็สามารถจะทำองุ่นไชน์มัสแคทที่เป็นไร้เมล็ดได้นะครับ ส่วนการตัดครั้งที่ 2 คือการตัดในช่วงมีนาคม จะเป็นการตัดสั้นก็คือจะมี 2-3 ตา ก็คือตัดสั้นนะครับ ก็สามารถชักนำให้เกิดดอก และสามารถที่จะทำไร้เมล็ดเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของการทำไร้เมล็ดไม่มีปัญหาสำหรับประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วการที่สูงที่สุดละ
เราคาดหวังในโครงการนี้ครับ
เราคาดหวังจากโครงการนี้นะครับ เรามีคนอบรมนะครับตามเป้าที่ทางวช.นะครับ เราได้เสนอเป้าหมายกับวช.ไว้ 100 คน ตอนนี้เรามีคนอบรมประมาณ 120 คนนะครับ แล้วเนื่องจากว่ามาตรการโควิดเราคือจำกัดจำนวนคนที่จะมาอบรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของความคาดหวังโครงการเนี่ยเราก็หวังเป็นว่า การนั่นคือว่าเกษตรกรที่ได้รับความรู้จากการฝึกอบรม 2 วันนี้นะครับรวมทั้งการเรียนรู้ในแปลงปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับเขาจะได้นำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของเขานะครับเพราะมาจากหลายจังหวัดนะครับมาทางใต้ก็มีนะครับมาจากทางภาคกลางก็มีมาจากภาคเหนือก็มีนะครับจากอีสานก็มีนะครับเขาจะความรู้ของเขาเนี่ยที่ได้รับ 2 วันเนี่ยนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของเขาแล้วเราก็จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเราก็ยินดีที่จะช่วยในเรื่องของประสานงานนะครับยินดีที่จะช่วยในการแลกเปลี่ยนความรู้เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงให้เขาสามารถที่จะปลูกไชมัสแคทได้นะครับในพื้นที่ของเขาครับ